นะครับท้ายที่สุดแล้ว เอฟ ซี ได้อะไร เอฟ ซี ก็คือนะครับเออ เอฟ ซี นะครับก็เท่ากับส่งเสริมน่ะ ส่งเสริมให้คนเขาทะเลาะกันน่ะนะครับมันเมื่อมันมีรายได้เยอะอีกหน่อยมันก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละ นะครับนะใครมีหมายนะครับมันไม่เคยช่วยใครนะครับดูคนที่ว่าจะมาลงนะครับผมไปไหนนะเป็นอย่างไรได้เลยนะครับนะ ดูคนที่พูดว่าจะเอาลุงผมไปไหนนะครับเป็นตัวอย่างได้เลยนั่นแหละ นะครับ นะครับมันไม่ดีนะครับนะครับแต่อันนั้นออกไปแบบนั้นน่ะนะครับแต่อย่างช่องพี่อ๋อเขาไม่ใช่นักพูดอ่ะนะครับเขาไปอยู่อย่างนั้นเขาไม่ไม่ใช่นักพูดเขาพูดไม่เป็นน่ะนะครับเขาถึงเขาละออกไปแล้วเขาก็ทำรายได้ไม่ได้ นะครับเห็นไหมถ้าเขาอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังพอทำรายได้ได้อยู่แต่มันเหนื่อยอ่ะนะครับเนาะนะครับวันๆนะครับทำกับงานยิ่งกว่างานกรรมกรนะครับ นะครับเท่ากับเป็นกรรมกรเนี่ยมีเหตุผลการลุงนะครับคุณสุนียานะครับจริงๆนะครับ เออนะครับเที่ยงแล้วลุงนะครับเลี้ยงข้าว เอฟ ซี ที่นั่นแล้วของลุงหน่อยเออกุ้งคนละครึ่งนะครับคาเกะนะครับว่าอ่าอ่า นะครับเยอะเหลือเกินนะครับต้องต้มให้ละลายเป็นน้ำซุปนะครับนะนะกุ้งต้มน้ำซุปนะครับลายตุ๊กโตนะครับว่าอ่า นะนี่นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับ นะครับเรื่องของอ่ะของบูมน้อยกับของไอ้ไอ้บ่าวนั่นนะครับเนาะอันนี้นะครับลุงมงคลไม่สนับสนุนนะครับเนาะไม่สนับสนุนอย่าไปใส่ใจนะครับถ้านะครับถ้าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับได้เงินกันเยอะอีกหน่อยมันก็จะทำกันนะครับห้าร้อยแลกแสนห้าร้อยแลกหมื่นนะครับเห็นไหมคุ้มไหมล่ะนะครับห้าร้อยแลกแสนห้าร้อยแลกหมื่นเนี่ยทำเป็นทะเลาะกันอย่างเงี้ยเห็นไหมนะ ต่อยกันดึงตั้งดึงตั้งนะครับคนนั้นก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่ายถ่ายได้มาแล้วก็ออกมาพูดกันนะครับสนุกสนานโดนปรับไปแล้วคนละพันนะครับ เห็นไหมแต่ได้หมื่นนะครับวันหนึ่งออกหลายคลิปนะก็ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรคุยแต่เรื่องต่อยกันนั่นแหละนะครับดีเหมือนกันเนี่ยไม่เคยนะครับกินซุปกุ้งนะครับว่าอ่าอ่า นะครับมีนาบ้านใต้นะครับนะ นะครับมีนาบ้านใต้สวัสดีค่ะหัวใจสองดวงรถซีซีนะครับ แต่อย่างเรื่องของนะก็เห็นไหมล่ะไอ้เรื่องนั้นนะก็มันไม่ช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับดึงความชั่วของจำเลยออกมาได้นะครับแต่ถ้าเรามาดูช่องนะครับนะครับปู่มุนีเนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดูช่องปู่มุนีนะเห็นไหมล่ะมันสามารถนะครับดึงความชั่วของจำเลยออกมาได้นะครับเห็นไหมมาให้การสนับสนุนปู่มุนีเนี่ยก็มันจะดีกว่าให้การสนับสนุนคนทำร้ายกัน นะครับเห็นไหมเออ นะครับสนับสนุนให้คนทำร้ายกันนะครับ ซุปกุ้งอ่ะก็คงอ่ะน้ำท่วมกุ้งอ่ะก็เยอะซัดเลยนะครับอิ้วนะครับนู่นนะซุปกุ้งอ่ะต้มจนเกล็ดกุ้งเปื่อยนะครับนะ เอาถั่วพูนเริ่มรีบไปกดไลค์นะครับให้พี่ไซฟุดดินหรือยังนะครับนะพี่ไซฟุดดินนะครับถามอยู่นะ นะครับอากิมีนะครับโอ้ลืมกดไลค์ให้ข้านะครับ <laughs> ว่า พี่เบื้องเองจ้านะครับหนุ่มนะครับเอ่อเขตนะครับลำน้ำมานะสวัสดีนะครับพี่เบื้องเองจ้าสนมโว้ยนะครับนะ เพราะจากนั้นนะครับคดีนี้นะครับคนที่มาเปิดเผยสองสองสองคนแล้วนะครับหนึ่งท่านนายต้าที่โหน่งสองนะครับท่านมหา นะครับท่านมหาท่านว่ายังไงนะครับท่านมหาท่านบอกว่านะครับ เอฟ ซี หน้าจอนะครับเห็นไหมล่ะนะครับ เอฟ ซี ลุงป้าเป็น เอฟ ซี หน้าจอนะครับเออ นะครับเพราะปู่มหามุนีเขาไปมุดเข้าไปในข้างในหมดแล้วนะครับไปอยู่ในบ้านไปนอนในบ้านไปเข้าห้องน้ำไปขี้ไปอะไรมาหมดแล้ว นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะเขาถึงรู้นะครับ นะหลังม่านเป็นยังไงหน้าม่านเป็นยังไงนะครับเออเพราะฉะนั้นนะครับหน้าม่านของจำเลยเนี่ยก็คือหน้าจอนะครับดูเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีนะครับดูเป็นคนนะครับน่าสงสารนะครับบ้านไม่มีฝานะครับส้วมก็ไม่มีประตูนะครับเออบ้านไม่มีฝาส้วมไม่มีประตูนะครับมองแล้วน่าสงสารยิ่งนักนะครับปู่มุนีก็คงจะไปสืบดูแล้วนะครับนะคาดว่าคงจะไปดูแล้วนะครับที่มันไม่เป็นอย่างนี้เพราะความพฤติกรรมของจำเลยไงนะครับเห็นไหมล่ะที่มันไม่มีอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพราะความจนไม่ไม่ใช่ว่าเพราะนะครับเออไม่ใช่เพราะอะไรต่างๆนานาเหมือนที่นะครับเอ่อที่ เอฟ ซี หน้าจอเขาคิดนะครับ มันลึกกว่านั้นนะที่ไม่มีฝาบ้านมันลึกกว่านั้นนะครับเออที่ไม่มีประตูส้วมมันลึกกว่านั้น นะครับกดแล้วค่าลุงนะครับฮากิมีขอบคุณมากนะครับว่าอ่าอ่ายิ้วนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะนะครับเดี๋ยวโดนตีด้วยก้านมะยมนะครับเออนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุง